สทเห็นหยังเนาะสทเนาะ
เออ
ครับผมที่เนี้ยไข่มดแดงมาไอ้
ท่านสทท่านวินัยสิงห์ทองท่านวินัยสิงห์ทอง
ใส่ไอ้ ไอ้ ก้อยปลาครับ ก้อยปลาบ้านเฮา
อืมสท
เอาใส่ไข่มดแดง
สทวินัยสิงห์ทองครับอืมสทเขต บางสีทอง
พี่น้องคนทางอำนาจเจริญครับ <laughs> เออมาเป็น
อ่ะเพิ่นสิสิหยังดอกเพิ่นสิแย่ไข่มดแดงใส่ก้อยปลาเพิ่นว่า
มาอยู่แถวบางกรวยแล้วมา กินฮอด บ้านเฮา เลยเห็ดก้อยปลากิน
อืม อืม
อันนี้คือเอามดแดงก้อย
อืม
สูตรมดแดงครับสูตรสม
มดแดงครับจังถ้าเพิ่นเพิ่นสิไปแย่ไข่มดแดงซำเด้
หั่งอยู่แถวนี่พอดีเลย
ขันทางนะพ่อมันต้องเขาว่าหมดสม
เอาเอาลงไปเบิ้งลงไปเบิ้งมามาครับมา
ถังบักใหญ่หั่ง
ว้าหั่ง
<laughs> ถังบักใหญ่หั่งมดแดงที่ซ้ำเด้ เอาครับเพิ่นท่านสทเพิ่นสิเอาหมดแดงใส่
<laughs> ครับผม
ใส่
ใส่ปลาครับใส่ปลาเฮ็ดก้อยครับ
ใส่ปลาใส่ปลาเพิ่นสิเฮ็ดก้อยปลา
ก้อยครับ ดีเลยนี่แหละ อ่ะ ออกทางเลย
อืม
ทางนี่
หลายเลยห้างนี่ห้างเดียวพอวะ
เดี๋ยวพอเลยจบเลยนี่
อืม พวกนี้ครับสทเพิ่นลงทุนขนาดเดียว
อืม
เพิ่นเฮ็ดก้อยปลาพากิน
เอา
มีใครวะ
บ่มี
โอ้คุกคุกซิเลย
ว่ามันคือกัด
<laughs>
มันคือว่ากัดปลา มันคือมากัดอย่างคน
นะ แน่นอนเบิ่งครับ
จัดจะ
เบิ่งใกล้ๆ
ของแท้ของแท้
ซุ่มซุ่มซุ่ม ซุ่ม
ลุกแล้วเนื้อขาวเลย
เอา
เนื้อปลาแดงๆเป็นเนื้อขาวเลยครับ
มาเบิ่งสีหน้าพวกนี้ครับผมมดแดงกัด
ให้มัน นี่แหละมันยังได้อรรถรสในการกิน
มีน้ำบ่
เอาอีกข้างหนึ่งเอาอีกข้างหนึ่ง ว่ามันบ่พอน่ะ
คุใส่เลยคุคุใส่เลยโกงโกงมานี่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 ห้างไหนห้างไหน เออโกงมาคุใส่เลย
บ่ไหว
บ่ไหวบ่ โอ้ตายแล้ว
อืม โอ้ห้างนี่มีใครอยู่นี่ มีหอนแม่เป้งว่ะขั้นนี่
อืม โอ้มีหอนแม่เป่งแล้วเลยมีหอนแม่เป่งมีหอนแม่เป่ง
โอ้ยอยากโดดร่องน้ำเนี่ยมันกัดบาน
อาหารสั่นสูงผสมอาหารสั่นล่าง เอ้ยเนื้อขาวจั่วเลยว่ะนี่
เทคนิค อ่า
เอาก้อยปลาครับวิธีก้อยปลา
อ่ะโอเค
ก้อยปลาใส่ไข่มดแดง เหลือแต่ปรุงอย่างเดียว
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้แล้วแล้วบ่ครับเนี่ย
นี่แล้วแล้ว
โอ้กินได้เลยเห็นบ่
กินได้ครับเดี๋ยวลองเบิ่งให้เบิ่ง
ไปแล้วไปแล้วก็
เป็นยังไง
เบิ่งท่านสทชิมเนาะ
บ่ได้ซิมแล้วกินอีหลีพร้อมละ
เดี๋ยวไป โอเคลุงวันไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยเจอกัน
ไปไหนอ่ะ
ไปที่ชอบที่ชอบ
อ่ะ
ไม่เอาแล้ว
แซ่บ